ยังคงอยู่ที่ภาคใต้นะคะ ติดดาวความดีวันนี้ค่ะ พาไปที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ ชาวบ้านนะคะเขาได้รับผลกระทบจากพายุพัดถล่มบ้านพังค่ะ จิตอาสาก็เลยรีบให้การช่วยเหลือเลยค่ะ ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ประชาชนและจิตอาสาค่ะ ลงพื้นที่บ้านท่าคลองอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน เหตุจากลมพายุพัดทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลัง มีผู้ได้รับผลกระทบถูกลมพายุพัดกระหน่ำจนต้นไม้ได้หักลงมาทับบ้านจนพัง เป็นเหตุทำให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะรวมทั้งสมาชิกในครอบครัวไร้ที่อยู่อาศัย ต้องออกมากางเต็นท์นอนบริเวณข้างบ้าน ภาพวิ่งหนีเอาชีวิตรอดขณะที่นั่งกินข้าวกันอยู่ยังคงติดตา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก พัดข้าวของปลิวว่อนไม่ทันได้ตั้งตัว
นั่งอยู่กินข้าวอยู่หน้าบ้านกำลังปอกกระเทียมอยู่หน้าบ้านนะคะแล้วมันมีลมมามามาแบบไม่รู้ตัวค่ะแล้วเอาหลังคาไป แล้วปกติ สักประมาณสักสองสามนาทีได้ยินเสียงต้นไม้ดังเปรี้ยก็ตกใจอย่าวิ่งเข้าบ้านอีกค่ะรู้สึกดีใจภูมิใจมากค่ะตื้นตันใจบอกไม่ถูกก็ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่มาช่วยอะค่ะ
ทุกภาคส่วนได้มีความห่วงใยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ และจะเร่งช่วยเหลือในการเข้ามาซ่อมแซมปรับปรุงสร้างบ้านเรือนให้ได้โดยเร็วที่สุด มีการพูดคุยสร้างความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่น ตามแนวทางตชดไม่ทอดทิ้งประชาชน ตชดเป็นที่พึ่งของประชาชน
ทุกภาคส่วนนะครับก็ได้ดำเนินการโดยเฉพาะวันแรกนะครับทางวันแรกก็ทางเทศบาลนาทับก็ได้มาช่วยในเบื้องต้นก่อนนะครับในวันนี้ทางทุกหน่วยงานนะครับทั้งปภทั้งอำเภอทั้งตชดทั้งทหารนะครับหรือว่าหน่วยงานในพื้นที่เราได้ลงมา ช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนอยากให้พี่น้องกลับมาอยู่ในภาวะที่ปกติสุขนะครับแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ครับ
ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบรู้สึกอุ่นใจ มีที่พึ่งพิง ทุกคนตื้นตันและดีใจมาก กล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาดูแลเป็นอย่างดี และจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้ ต้องขอติดดาวความดีให้ทุกคนค่ะ